สวัสดีครับ วันนี้จะพามาผ่าดูเครื่อง Electrolux นะครับ ตัวนี้เป็นเตา induction นะ Electrolux ยอดนิยมเลยตัวนี้นะ เราจะมาผ่าดูระบบการทำงานภายในนะครับ แล้วก็ ถ้าเราจะซ่อมเราจะต้องตรวจเช็คอะไรยังไง แล้วก็วิเคราะห์วงจรแบบไหนยังไงนะครับ ในส่วนของระบบการทำงาน ของตัวเตา induction ตัวนี้ มีระบบการทำงานเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์สูงสุดคือ สองพัน วัตต์นะครับ เตาไฟฟ้า Electrolux รุ่น อี ที ดี สองเก้า เค ซี นะครับ ตัวนี้เมื่อเราถอดออกมาปุ๊บก็จะมีบอร์ดอยู่สองบอร์ด บอร์ดตัวนี้ก็คือบอร์ด control หรือบอร์ดควบคุมนะครับ ตัวนี้นะ เมื่อเราดูบอร์ดตัวนี้ก็จะ มี ไอ ซี อยู่สองตัวนะ โดย ไอ ซี ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นตัวควบคุมการแสดงผล นะครับ ก็คือ ควบคุมการแสดงผลต่างๆเหล่านี้นะ ทั้งตัว แอล อี ดี นี้ด้วยนะ แล้วก็ตัวเลขตัวอะไรต่างๆตรงนี้ ส่วน ไอ ซี ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น processor เป็นตัวที่รับคำสั่ง และก็สั่งงานเข้ามาที่ ตัวบอร์ดชุดนี้ อย่างเช่น เวลาเรากดปุ่มต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็น power on หรือกดเร่งระดับความร้อน หรือลดระดับความร้อนหรือตั้งเวลานะครับ Input ก็จะต่อเข้ามาที่ ไอ ซี processor ตัวตำแหน่งนี้ นะครับ ก็จะเอามาประมวลผล ซึ่งในตัว ไอ ซี เองก็จะมีทั้งหน่วยความจำ Memory ซึ่งเป็นโปรแกรมอยู่ในนี้นะ แล้วก็สั่งงานออกมาที่ สายสี่เส้นนี้เข้ามาที่ตัวบอร์ด การสั่งงานนะครับ ก็จะมีสายอยู่สี่เส้น ก็คือมี ground กับ ห้า โวลต์ ส่วนสองเส้นนี้ก็จะเป็นเส้น Data กับเส้น Clock เพราะในการสั่งงานจากตัวบอร์ด control ตัวนี้ เข้าไปที่ บอร์ดหลักก็คือบอร์ดจ่ายไฟเนี่ย บอร์ด power เนี่ยนะครับ ก็คือเข้ามาที่บอร์ด power ตรงนี้ เขาจะสั่งงานกันแค่สองเส้นนะครับ ก็คือเส้นหนึ่งเส้น Data อีกเส้นหนึ่งเส้น Clock นะ ถ้าเราดูด้านล่างก็จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษบอกอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้ อันนี้คือเราถอดออกมานะครับ ก็จะเห็นว่าเส้นแรกก็คือ จี เอ็น ดี หรือ ground เส้นที่สองจะเขียนบวก ห้า โวลต์ หรือ ห้า วี เป็นไฟเลี้ยง ห้า โวลต์ เพราะฉะนั้นไฟที่ไปเลี้ยงบอร์ด control ก็คือไฟ ห้า โวลต์ เส้นที่สามก็เป็นเส้น Data แล้วก็เส้นที่สี่ก็คือเส้น Clock การสั่งงาน ระหว่างบอร์ดสองตัวนี้นะ ก็คุยกันผ่านสายสองเส้น หรือเส้น Clock กับเส้น Data นะครับ คุยกัน อย่างตัวนี้สั่งงานสั่งงานเข้าไปที่บอร์ดตัวนี้ปุ๊บ เมื่อบอร์ดตัวนี้ทำงานนะครับ มีผลเป็นยังไง ความร้อนเป็นยังไง เวลาที่ตั้งยังไง ครบยัง ถ้าครบก็จะส่งข้อมูลออกมาที่ตัว control ตัว control ก็จะเอาไปประมวลผลแล้วก็สั่งงานต่อไป อย่างเช่นสั่งหยุดหรือ stop หรือปิดตัวเครื่องอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในส่วนของบอร์ด control ตรงนี้เป็นบอร์ดที่ไม่ใช้ power หรือกำลังงานนะครับ ดังนั้นโอกาสเสียก็น้อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเสียบแล้วไม่มีอะไรติดขึ้นมาปุ๊บ เราก็มาวัดไฟดูว่าไฟ ห้า โวลต์ที่มาเลี้ยงนะมีไหม วัดไฟดูก่อนนะครับ ว่าไฟ ห้า โวลต์มีหรือไม่นะ ซึ่งเราอาจจะวัดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ วัดที่ขั้วตรงนี้ก็ได้ ห้า โวลต์นะครับ เราอาจจะวัดตรงนี้ก็ได้นะครับ ไฟ ห้า โวลต์ วัดที่ขั้วนี้ก็ได้ หรือจะมาวัดที่นี่ก็ได้นะ หรือจะมาวัดที่นี่ก็ได้ ได้เหมือนกันนะครับ เวลาวัดเทียบกับกาว หรือง่ายๆเลยก็วัดที่ C ตัวนี้เลยนะครับ วัดไฟที่ขั้วบวกและก็ขั้วลบของ C ได้เลย ถ้ามีไฟก็แสดงว่ามีไฟเลี้ยงขึ้นมา แต่ถ้าไม่มีไฟเข้ามาปุ๊บ แผงข้างหน้าก็จะไม่ติดและก็สั่งงานไม่ได้ ถ้าในกรณีที่ไฟ ห้า โวลต์ไม่มี เราก็จะต้องมาย้อนดูวงจรชุดนี้นะครับ ในส่วนของวงจร อันนี้ผมเขียนออกมาย่อๆให้ดูนะครับ ลายผ่านฟิวส์นะเข้ามา เข้ามาที่ตัวไดโอด bridge ขณะที่ neutral ก็วิ่งเข้ามาที่ไดโอด bridge ส่วน C ก็จะทำหน้าที่กรองสัญญาณความถี่สูงนะครับ กันความถี่กันความถี่สูง ส่วนอุปกรณ์ตัวนี้เราเรียกว่า วี ดี อาร์ เป็นตัวกันฟ้าผ่าหรือกันแรงดันเกินนะครับ ที่มันจะกระชากเข้ามา หรือเรียกอีกอย่างนึงว่า varistor นะ ตัวนี้ก็คือสายลายผ่านฟิวส์นะครับ ตัวนี้คือ C ตัวตำแหน่งแรกนะครับ C ตัวที่คร่อมอยู่ที่สายลายกับสาย neutral นะ ตัวนี้ก็เป็นสาย neutral ส่วนตัวสีฟ้านี่คือ varistor นะครับ หรือว่าตัวกันฟ้าผ่านะ หรือเรียกอีกหนึ่งว่า วี ดี อาร์ นะครับ ซึ่งไฟ เอ ซี ทั้งสองเส้นพอผ่านฟิวส์ผ่านอะไรเข้ามาตรงนี้ มันจะต่อเข้ามาที่ไดโอด bridge คู่กลางนี้นะครับ เข้ามาที่คู่กลางของไดโอด bridge สองขานี้ แล้วก็ไดโอดอีกสองตัวนี้นะครับ ก็จะต่อกับสายลายแล้วก็สาย neutral เหมือนกัน ต่อมาแล้วก็มาต่ออนุกรมกับไดโอดตัวนี้ เอามาผ่าน R ผ่าน R เข้ามาที่ capacitor ตัวนี้นะครับ อาจจะเห็นว่า capacitor ทนแรงดันถึง สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ ค่าความจุคือ สี่จุดเจ็ด ไมโครฟารัด ทำการกรองกระแสหรือกรองไฟ สามร้อย โวลต์ แล้วเอาไฟ สามร้อย โวลต์นี้จ่ายเข้า ไอ ซี นะครับ เพื่อเพื่อให้ ไอ ซี นำไปสวิตช์ผ่านขดลวด อันนี้ก็คือไดโอดสองตัวนะครับ ที่ต่อกับสายลายและก็สาย neutral ต่อออกมาแล้วก็มาต่อรวมกัน แล้วก็อนุกรมกับไดโอดผ่าน อาร์ ยี่สิบสอง โอห์ม ตรงนี้ก็คือ C filter ตัว C สามร้อยโวลต์ C filter ไฟสามร้อยโวลต์ ก็ต่อเข้า ไอ ซี switching เบอร์นี้นะครับ เอ พี แปดศูนย์หนึ่งสอง พี สี่ขาด้านนี้ก็คือถ้าเรานับขา มันก็จะเป็นขาที่ ห้า หก เจ็ด แปด จะต่อรวมกันหมด แล้วก็ต่อกับไฟสามร้อยโวลต์นะครับตรงนี้ เวลาที่ ไอ ซี ทำงานสวิตช์ on off ไฟก็จะผ่านออกมานี่ มาไหลผ่านขดลวด แล้วก็จะเกิดการเหนี่ยวนำออกมายังขด secondary ไดโอดก็ทำหน้าที่ rectify ไฟ เอ ซี ที่ได้ ซึ่งเป็นความถี่สูง เอ ซี ความถี่สูงเนี่ยนะครับ rectify มาเป็นไฟ ดี ซี จะได้ประมาณ แปด โวลต์ ได้เอาไฟ แปด โวลต์มาผ่าน ไอ ซี ห้า โวลต์ ออกไปเลี้ยงแผงด้านหน้านะ ตรงจุดนี้ก็คือเป็นไฟ สิบแปด โวลต์ที่ไปเข้าพัดลมนะครับ ไปเลี้ยงมอเตอร์พัดลม พัดลมระบายความร้อนของตัวเครื่องนี้เองนะครับ ส่วนไฟหลักที่ไปเข้าตัว ไอ จี บี ที กับชุดขดลวด induction ก็คือไฟออกมาจากไดโอด bridge ชุดนี้นะครับ สองชุดนี้ นะบวกลบผ่านขดลวดเป็นลักษณะ choke หรือคอยนะครับขดลวดชุดนี้ แล้วก็มี C สีฟ้าตัวใหญ่ต่ออยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ไฟบวก ออกมาเนี่ยมันจะมาผ่าน choke หรือคอยชุดนี้มาตรงนี้นะครับ ผ่าน choke coil ตัวนี้มาก็มาผ่านลวด jumper ตรงนี้นะ มาผ่าน jumper เส้นใหญ่ตรงนี้ มาต่อกับขดลวด แล้วก็ไปผ่านขดลวดออกมาอีกเส้นหนึ่งตรงนี้นะครับ มานี้ก็จะมาผ่าน jumper ชุดนี้แล้วก็เข้ามาที่ไหนครับ เข้ามาที่ขา C ไฟบวกผ่าน choke วิ่งมาผ่าน jumper เข้าขดลวด induction ออกมาที่ขดลวดอีกเส้นหนึ่ง นะครับ มาต่อกับขา collector ไอ จี บี ที ตรงนี้ ส่วนขา E ของ ไอ จี บี ที ก็ต่อกับ ขาลบของไดโอด bridge นะขาลบไดโอด bridge ตรงนี้นะครับ ต่อผ่าน jumper เข้ามานี้ ตำแหน่ง C ที่ต่อขนานอยู่กับขดลวดนะครับ ขา E ของ ไอ จี บี ที จะต่อกับ ไฟลบเลยนะครับ ไฟลบไดโอด bridge เลย ส่วนขา collector ของ ไอ จี บี ที จะต่อกับไฟสูงที่ผ่านขดลวด วิ่งไปผ่านขดลวดวนกลับมา แล้วก็มาต่อกับ ขา collector
ส่วนตรงนี้คือขา gate ขา gate ก็จะต่อเข้ามาที่ทรานซิสเตอร์สามตัวนี้นะครับ
คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม นะครับ ตรงนี้ ซึ่งทั้งสามตัวนี้ก็จะ รับคำสั่งให้ทำงานอะไรต่างๆนะครับ รับการสั่งงานมาจาก ไอ ซี processor ตำแหน่งนี้ ซึ่งการควบคุมอะไรต่างๆก็จะมารวมอยู่ที่ทรานซิสเตอร์สามตัวนี้นะครับ คือว่าจะให้ ไอ จี บี ที หยุดทำงาน หรืออะไรยังไง ถ้าเกิดมีสิ่งผิดปกติผิดพลาดขึ้นมา ก็จะ processor ก็จะสั่งงานออกมา เพื่อให้ ไอ จี บี ที นี้หยุดทำงาน อุปกรณ์พวกนี้เป็นอุปกรณ์แบบชิปนะครับ ตัวเล็กมากนะ ก็ถ้าอย่างนี้ก็อ่านว่าศูนย์นะครับ เป็นตัวต้านทานหรือลักษณะเป็นคล้ายๆกับ jumper นะ เป็นเหมือน jumper ถ้าเราวัดนี่ก็จะเป็นศูนย์ เพราะว่าด้านล่างมันจะมีเส้นทองแดงที่เป็นไฟวิ่งอีกเส้นหนึ่ง ก็ทำเป็นสะพานข้ามหรือ jumper นะครับ แต่เขาก็จะใช้ตัวต้านทานที่มีค่าศูนย์โอห์มหรือไม่มีค่าความต้านทานนั่นเองต่อคอมไว้นะครับ ส่วนแบบนี้ก็จะเป็นเราก็ดูนะครับ บางทีก็เป็นไดโอด อันนี้ก็คือไดโอดนะสองตัวนี้เป็นไดโอด ขาฝั่งนี้จะต่อชนกัน ด้านนี้ก็คือขาอะโนด ขาเดียวๆนี้ก็เป็นขาคาโทด อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ขาอะโนดสองขาต่อชนกันต่อด้วยกัน ขาคาโทดอยู่เดียวๆ ตำแหน่งเซ็นเซอร์นะครับ เป็นเทอร์มิสเตอร์ชนิด พี ที ซี ก็คือถ้าอุณหภูมิสูงขึ้น อุณหภูมิที่ตัวมันสูงขึ้น ค่าความต้านทานจะสูงตามนะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ใกล้ตัวชุดนี้นะครับ ชุดกำลังก็คือมี ไอ จี บี ที แล้วก็ตัวไดโอด ถ้าแถวนี้ร้อน ความร้อนก็จะแผ่ออกมาถึงตัวนี้ได้ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น R ป้อนกลับ คือตรวจสอบการทำงานของชุด ไอ จี บี ที นี้นะ ตัวต้านทาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ ที่ต่อจากขดลวด induction นะครับ ก็จะมาอนุกรมกับตัวต้านทานนะ ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง นี่ก็คือเป็นรหัสตัวเลขนะครับ วิธีอ่านแล้วก็เอาเลขสามตัวแรกตั้งนะ ส่วนเลขหนึ่งตัวที่สี่เนี่ยเอาศูนย์ใส่ อย่าง ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็คือ ห้าพันหนึ่งร้อย โอห์ม หรือ ห้าจุดหนึ่ง กิโล อย่างตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง อย่างเงี้ย เลขสามตัวแรกก็ตั้งเลยก็คือหนึ่งร้อย เลขสองตัวสุดท้ายก็ใส่ศูนย์ไปสองตัว ก็เป็นเท่าไหร่ครับ ก็เป็น หนึ่งหมื่น หรือ สิบ กิโลนะอ่านง่ายๆนะครับ ออกมาปุ๊บก็ผ่าน R ชุบ ถ้าเราดูไล่มาปุ๊บเนี่ยนะครับ อันนี้คือเป็นวงจรที่ผมเขียนนะ เขียนออกมาจากการไล่วงจรนั่นแหละนะครับ ก็จะต่อเข้ามาที่ ไอ ซี processor นะ ขา สิบสี่ แล้วก็ขา สิบหก ก็คือถ้าเราดูก็เป็นการป้อน เป็นการป้อนกลับสัญญาณ ป้อนกลับกระแสเข้ามาบอก ไอ ซี นั่นเอง ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดนะครับ ไอ ซี ก็จะรู้แล้วก็สั่งสั่งงานควบคุมออกไป สั่งเข้ามาที่ทรานซิสเตอร์ สาม ตัว จาก ไอ ซี นะครับ ขาสาม นะครับ แล้วก็ ควบคุมการทำงานของ ไอ จี บี ที อีกทีหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีวงจรเต็มๆของของที่มันแบบสมบูรณ์ก็แบ่งปันกันก็ได้นะครับ ยินดีครับ อันนี้ผมเขียนด้วยมือ ดูด้วยตาเขียนด้วยมือออกมาเอง เสียดายถ้ามีวงจรเต็มๆนี้น่าจะให้ความกระจ่างหรือมาวิเคราะห์วิจารณ์กันกับเพื่อนๆได้ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ ก็หลักๆก็คือเนี่ยครับ ถ้ามันชอบเสียก็คือ ไอ จี บี ที ถ้า ไอ จี บี ที ช็อต บางทีไดโอดพังไปด้วยช็อตไปด้วย สิ่งที่ตามมาก็คือฟิวส์นะครับ เพราะฟิวส์เนี่ยจะเป็นตัวตัดเลย ฟิวส์เนี่ยแอมป์ค่อนข้างเยอะ สิบสองจุดห้า แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ไอ จี บี ที หรือไดโอดช็อตเนี่ยฟิวส์ขาดกระจุยแน่เลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ตัวอื่นที่ชอบมีปัญหาหรือชอบเสียก็อย่างเช่น อาจจะเป็นเซ็นเซอร์ก็ได้นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลถอดออกมาวัดนะครับ ทั้งสองตัวนะ ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วยก็ได้ เจ็ดสิบ กิโล เป็นเทอร์มิเตอร์ เราวัดตอนเย็นๆ ตอนที่มันเย็นนะครับ ได้ เจ็ดสิบ กิโล คือตัวอุปกรณ์ตัวนี้ถ้ามันอุณหภูมิมันสูงขึ้น ความต้านทานมันจะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นขณะที่เราวัดตอนที่ถอดออกมาเนี่ย ซึ่งอุณหภูมิเย็นๆเนี่ยมันจะได้ เจ็ดสิบ กิโล อ่านี่ก็อ่านค่าแล้วก็วัดเอานะครับ ถ้าเกิดเราสงสัย ถ้าเกิดมันมีปัญหาขึ้นมา อ่านค่าให้เป็นแล้วก็วัดให้ถูกนะครับ การวัดที่ถูกต้องก็คือให้ถอดดูตะกั่วแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็วัดนะ เพื่อชัวร์ๆนะครับ อุปกรณ์พวกนี้ก็เหมือนกันตัวต้านทาน อ่านสีให้เก่งนะครับ หลักการจำหลักการอ่านให้เก่ง แน่นอนครับ ถ้าจำสีไม่ได้ไม่มีทางอ่านเก่ง อันดับแรกคือจำสีให้ได้ ดำศูนย์น้ำตาลหนึ่งแดงสองส้มสามอะไรพวกนี้ท่องเอานะครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยท่องเอา ท่องปุ๊บก็ติดที่สมองเราไม่ต้องไปพกหนังสือตำรับตำรา วิธีการอ่านเราทำความเข้าใจปุ๊บจำสีได้มันก็อ่านง่ายนะครับ วัดได้นะ พวกนี้มันไม่มีอะไรซับซ้อน วัดดูเสียขาดอะไรก็เจอเห็นอยู่แล้วนะครับ นี่ ไอ ซี ตัวนี้ ไอ ซี switching เนี่ย ถ้ามันไม่ทำงานจะด้วยเหตุผลประการใดก็แล้วแต่นะครับ บอร์ด control จะไม่ติด นะ บอร์ด control จะไม่ติด จุดสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าเราเสียบปลั๊กปุ๊บนะครับ เสียบปลั๊ก power มันจะมีเสียงปี๊ด เสียงปี๊ดก็คือเสียง buzzer ตัวนี้นะ เสียง buzzer ปี๊ด แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือพัดลมเนี่ยนะครับ เส้นพัดลมเนี่ย พัดลมจะหมุนทันที นะ พัดลมจะหมุน เสียงปี๊ดและพัดลมหมุนนะครับ อันนี้คือเป็นจุดสังเกตอันหนึ่งนะ ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปใช้สังเกต ถ้าเกิดเครื่องมันมีปัญหานะครับ ถ้าปี๊ดดังแล้วพัดลมหมุนก็แสดงว่าไฟชุดนั้นจ่าย แล้วก็มาดูว่าบอร์ดชุดนี้ติดไหม มีไฟขึ้นไหม นะครับ ถ้าขึ้นก็แสดงว่าชุดจ่ายไฟ ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้ว แล้วก็ลองสั่งงานดูนะครับ รวมถึงไดโอด bridge ด้วยนะ ไดโอด bridge ก็ไม่ขาดไม่ช็อตนะครับ ถ้ามันปี๊ดแล้วหมุน คราวนี้ว่าถ้าเกิด สั่งงานแล้วไม่ทำงาน คราวนี้ก็ มาวัดดู ไอ จี บี ที ว่าช็อตไหม ถ้าไม่ช็อตเช็คเซนเซอร์ได้เลยนะครับ เช็คเซนเซอร์ เช็คพวกอาร์ป้อนกลับได้เลย สวัสดีครับ